มีข่าวสารมาแจ้งเพื่อนๆครับ กระทรวงดิจิทัล เศรษฐกิจและสังคม หรือ DES เพิ่นได้ไปร้องศาลปกครองให้ปิด Facebook ในประเทศไทยครับ สืบเนื่องมาด้วยเพิ่นว่า Facebook ได้มีการปล่อยให้พวกมิจฉาชีพมาหลอกลวงคนไทย ในการลงโฆษณาชักชวนไปลงทุนนั่นลงทุนนี่ มีคนเสียหายประมาณ 300,000 คน ความเสียหายประมาณ 10,000 ล้านบาท เพิ่นว่า เลยจะให้ศาลปกครองปิด Facebook ในประเทศไทย ภายใน 7 วัน หรือภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวจริงครับ แต่ว่าจะปิดหรือบ่ปิดก็อยู่ที่ศาลล่ะครับ ว่าจะตัดสินออกมาจั่งใด เอาข่าวสารนี้มาแจ้งเพื่อบ่ให้เพื่อนๆตระหนกตกตื่นนะครับ แต่ว่าให้ตระหนักไว้ เพื่อถืกปิดอีหลี โอกาสตอนนี้ก็ผมว่า 50-50 ครับ เพื่อถืกปิดอีหลีแล้ว ทางรัฐบาลควรจะให้พวกเฮาเตรียมตัวแหน่เนาะ บ่แม่นว่าสิปิดก็ภายใน 7 มื้อ ภายในเดือน ไผสิเตรียมตัวทัน บางธุรกิจ บางคน พ่อค้าแม่ค้า หรือว่าธุรกิจใหญ่ๆ เขาก็หากินนำ Facebook หลาย คันปิดไป เพราะว่าความเสียหายมันจะหลายกว่าหมื่นล้าน หลายเท่าเลยครับ อาจจะเป็นแสนล้าน เป็นล้านล้านก็ได้ อยากให้รัฐบาลคิดใหม่นะครับ แก้ปัญหาตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่า ล่ะเพิ่นว่าส่งเรื่องไปให้ Facebook แล้ว แต่ Facebook ก็เพิกเฉยเมินเฉยต่อคำร้องขอของรัฐบาลไทย ที่จะบล็อกพวกมิจฉาชีพอันนั้นเนาะ เขาก็บ่บล็อกแล้ว เขาได้เงินเนาะ เขาบ่ได้มีผลกระทบอิหยัง แต่ว่าผมก็เชื่อว่าเขาคัดเขากรองแล้ว แต่มิจฉาชีพต่างหากที่เก่งขึ้น ที่พัฒนาขึ้น แม่นปิดกั้นโดนอิหยังก็ซ่าง มิจฉาชีพมันก็หาวิธีทางหาเครื่องมือมาเข้าถึงคนไทย คนที่ ผมขอใช้คำว่าคนที่มีความรู้น้อย หรือว่าเขากระตุ้นความอยากเฮานะครับ บางเทื่อคนที่บ่มีกินมีใช้ คนอยากรวยทางลัดอิหยังเนี่ย เขาก็จะมีวิธีการหลอกลวง ผมอยากให้รัฐบาลเฮาน่ะ ให้ความรู้ให้มากๆ กับประชาชนคนไทยมากกว่า บ่แม่นว่าเอะอะอิหยังก็สิมาปิดมาอันเนี้ย มันเป็นปลายเหตุอีหลีครับ มาปิด Facebook เนี่ย ผมก็บ่ได้รับผลกระทบหยังหรอก แต่กี้ผมก็บ่ได้เล่น Facebook หรอก ผมว่าก็ผ่านเลี้ยว ผมก็บ่ได้รับผลกระทบหยัง แต่ว่าผมเชื่อว่าธุรกิจหรือว่าพี่น้องต่างๆ ได้รับผลกระทบแน่นอน เอาข่าวมาแจ้งเตือนเพื่อเฮาจะได้กระโดดไปแพลตฟอร์มอื่น แม่นปิด Facebook ไปก็มีแพลตฟอร์มอื่น พวกเฮาก็กระโดดเข้าไปแพลตฟอร์มอื่นเนาะ มิจฉาชีพก็ตามเข้าไป กระโดดเข้าไปแพลตฟอร์มนั่นที่คนฮิตๆ ใน TikTok ในอันอื่นน่ะ มีเบิดนั่นแหละ อยากให้รัฐบาลน่ะ ให้ความรู้ประชาชนหลายๆ ละก็หาวิธีแก้ทางอื่นมากกว่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อไปถึงหูรัฐบาลแหน่ จักเพิ่นคิดอีหยังอยู่เนาะ โอเคนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับ